สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะทำการขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คู่ใจคันสีเหลืองคันนี้ ไปที่อำเภอปายนะครับ โดยการเดินทางของผมวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ เดินทางตั้งแต่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็ไป สู่อำเภอปายใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ สามชั่วโมงนะครับที่ผมไปนะฮะ และใช้เวลาขับกลับในตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ทำไมถึงเร็วกว่า เพราะว่าทางลงดอยจะใช้เวลา ได้ดีกว่าตอนขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องใช้กำลังรถแล้วก็จังหวะในการขึ้นแล้วผมแวะถ่ายรูปด้วยนะฮะ และสถานีแรกที่ผมแวะถ่ายรูปด้วยนั้นนะครับ ก็คืออุทยานห้วยน้ำดังนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ แค่ถ่ายรูปด้านหน้าเฉยๆ แล้วผมก็เข้าเขตอำเภอปายแล้วนะครับ โดยผ่านด่านมาก็จะมีป้ายบอกทางนะครับ ว่าอีก สิบเอ็ด กิโลเมตรจะถึงอำเภอปายนะฮะ บรรยากาศช่วงบ่ายวันนั้นนะครับ พระอาทิตย์นะครับกำลังส่องหน้าเลยนะครับ ทำให้เราได้รู้ว่ากำลังเดินทางไปในทิศตะวันตกนะครับ อุณหภูมิตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ เย็นๆสบายๆ แต่ถ้าผ่านป่า เยอะๆหน่อยก็จะอากาศเย็นกว่าปกตินะครับ แต่ตอนนี้อากาศเย็นสบายมากเลยครับผม ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสะพานประวัติศาสตร์นะครับผม ท่าปาย อากาศสวยมาก แล้วผมก็เริ่มเดินทางใหม่จากสะพานประวัติศาสตร์ ช่วงนี้ใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณไม่เกิน สิบ กิโลเมตรนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว และตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเมืองแล้วนะครับของอำเภอปาย ก็ในส่วนของตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะครับ แต่ว่ารถยังสามารถวิ่งผ่านไปมาได้ เนื่องจากเป็นวันธรรมดานะครับ โดยปกติเนี่ยถนนคนเดินจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ช่วงที่ผมไปนั้นมันเป็นหน้าหนาวนะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเขาก็จะเปิดทุกวันเลยครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วง low season หรือไม่มีนักท่องเที่ยวอ่าวันธรรมดาเขาก็จะหยุดไป แล้วก็จะมาจัดถนนคนเดินวันเสาร์อาทิตย์แทนนะครับ แต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือวันศุกร์ครับ ก็พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งแผงกันนะครับ เพื่อที่จะมาขายที่ถนนคนเดินเมืองปายแห่งนี้นะครับ สังเกตนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินกันเยอะมากเลยนะครับ และที่สำคัญตอนกลางคืนนะครับ ถ่ายไม่ได้นะฮะเพราะว่า Memory เต็มนะครับ มีแต่ภาพนิ่งนะครับ ก็ถ่ายภาพนิ่งเป็นภาพอ่า footage research ให้ดูแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเมมเต็มนะฮะ เพราะว่าบรรยากาศตอนกลางคืนนั้นนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆเลยครับผม ณช่วงนี้ผมก็เดินทางไปจุดที่พักนะครับ คือลานกลางเต็นท์นะครับ ข้ามสะพานน้ำปายไปนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวามือ ราคาค่าที่พักลานกลางเต็นท์จะคิดที่คนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มีห้องน้ำสะอาด มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีสุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ ถูกสุขลักษณะนะครับ สะอาดมากๆเลย ผมชอบมาที่นี่หลายครั้งมากเลยนะฮะ ตกคนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเองครับ นี่นะฮะถึงแล้วนะครับลานกลางเต็นท์ของเรา